สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาแบบธรรมชาติบ้างนะครับนะครับ หลังจากอยู่ตึกอยู่ตึกรามบ้านช่องอยู่ห้องนะครับ มีผ้าม่านอยู่เบื้องหลัง วันนี้ฮะมาธรรมชาติธรรมชาติ ด้วยการทำงานของเรานะครับ วันนี้ก็ได้ดูประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้เห็นนะครับ หลังจากรัฐบาลได้ถอนนะครับ Entertainment Complex ออกจากวาระการประชุม ก็ปรากฏว่ามีหลายคนครับออกมาเห่ามาหอน ออกมาถามบอกว่าถอนทำไม เหตุผลที่ถอนเพราะอะไร บางกลุ่มก็บอกว่าอย่างนี้ครับ บางกลุ่มก็บอกว่ารัฐบาลนี้ถอนเพื่อฮุนเซน ต้องบอกว่าเอาอะไรทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักเรื่องหรอกนะครับ เวลาเขาถอนคาสิโนออกมา Entertainment Entertainment Complex ออกมา มันก็แหกปากว่าเขาอีกนะครับ ถ้าเขาบรรจุในวาระมันก็บอกว่ามันไม่ดี มันเป็นการมอมเมาพี่น้องประชาชนนะฮะ เราก็ได้รู้แล้วว่า ปากกับใจมันไม่ตรงกันจริงๆนะปากกับใจไม่ตรงกัน หมายความว่าไงล่ะครับ เวลาเขาเอาวาระเข้าไปในที่ประชุมมึงก็บอกว่าคาสิโนนี่เป็นการมอมเมานะครับ ต้องนึกถึงด้วยประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นเมืองพุทธนะครับ ไปสนับสนุนเรื่องนี้ได้ยังไงนะพอเขาบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะคาสิโนนี่แหละ เขาถอนออกมา ก็ออกมาเห่าเขาอีก บอกว่าเหตุผลเนี่ยนะที่ถอนออกไปเนี่ยเพราะฮุนเซนหรือเปล่าครับ จะเพราะด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ครับ ในสภาวะตอนนี้ครับ เพราะว่ามันมีความขัดแย้งนะฮะการพัฒนาประเทศมันต้องขับเคลื่อนใช่ไหมครับ ไม่ใช่นั่งอยู่ดีๆแล้วครับ ประเทศมันดีขึ้น ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ดีๆแล้วครับ ประเทศมันเจริญขึ้นไม่ใช่ครับ ประเทศเราเนี่ยมันต้องมีนักบริหารที่ดี การหาเงินเข้าประเทศมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ตอนนี้ภาษีทำเองนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังตกลงกันไม่ได้เลยครับ มันไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียว มันหลายประเทศครับ ที่เราไปพูดคุยอยู่ตอนนี้ ญี่ปุ่นเองยัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่แปลกอะไรเลย เพราะว่าไทยเนี่ย มันได้ดุลการค้า สหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาเรียกว่าขาดดุลการค้าประเทศไทยเนี่ย มาเกือบ ยี่สิบ ปีนะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาช่วยประเทศไทยมาตลอด พอเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามันตก ทรัมป์เข้ามาครับทรัมป์ก็ ใช้นโยบายพวกนี้ครับ มาเจียบมาเก็บ เบี้ยต่างๆนี่ครับเพื่อจะเอากลับเข้าไปพัฒนาประเทศสหรัฐอเมริกา พี่น้องก็ได้เห็นว่าการทำงานของทรัมป์ เขาไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าเขามาพัฒนาประเทศเขาครับ แต่เราก็ต้องแก้เกมเราก็ต้องทำงาน นะฮะ คือเราทำกับสหรัฐไม่ไม่ได้ครับเราก็ต้องหาเส้นทางอื่นครับ ซึ่งนายกทักษิณเอง ก็วางไว้แล้วครับแต่ก่อนนี้ครับเมืองไทยเนี่ยน่าจะเป็นครัวโลก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกกลางเองที่มีความสัมพันธ์นะฮะ มีความสนิทชิดเชื้อมี connection อยู่ ตรงนั้นต่างหากล่ะครับ เขาเรียกว่าตลาดใหม่ถ้าเราไปหมกมุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าเป็นสหรัฐตอนนี้แข่งขันกัน จีนก็ลำบาก นะฮะ สหรัฐเองก็เศรษฐกิจก็ล้มเหลวนะตอนนี้ ต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกนี่แย่ครับประเทศไทยเองก็แย่เหมือนกัน แต่เราจะหาวิธีการแก้ไขยังไง พี่น้องก็ติดตามดูครับว่าทางรัฐบาลเองเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะเพราะรัฐบาลเองก็ลุ่มดอนครับทำอะไรก็ไม่ได้ จะแจกเงินหมื่นก็มีปัญหาครับ จะทำอะไรก็มีคนค้านมีคนร้องนะฮะ อย่างที่เราเห็นครับ เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยไม่ปกติ เราก็ต้องเอาใจช่วยรัฐบาลผู้ที่บริหารครับ ถ้าเราบอกว่าสามวันดีสี่วันไข้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับสิบเดือนเอาเปลี่ยนทีสิบเดือนเปลี่ยนเปลี่ยนทีครับ นะมันจะเป็นกบเลือกนายหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลยนะครับ ได้คนใหม่มามันจะดีเท่าคนเก่าหรือเปล่ายังเราก็ยังไม่รู้อีกครับ เราอย่าไปเสี่ยงเลยครับประเทศไทยนี่ครับ ในเมื่อความเชื่อมั่นเรายังมีอยู่ครับ คือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่หยิบประเด็นพวกนี้เอามาพูดเท่านั้นเองครับ ถ้าบอกว่าฝ่ายค้านเองเขาบอกว่าการถอน Entertainment Complex งวดครั้งนี้ครับเพื่อฮุนเซนอ้าว แต่ก่อนบอกว่า ไม่เอาครับ Entertainment Complex นี่ไม่เอาเลยครับ บอกเมืองไทยเมืองพุทธที่อ้างกันเนี่ยครับที่มาเห่าหอนกันเนี่ยฮะที่มาสำลอกกันเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรนอกสภาผู้แทนราษฎร บอกว่ามันไม่ดีมันเป็นอบายมุขมันมอมเมาพี่น้องประชาชน แต่พอเขาถอนออกมาแล้วครับ เพื่อจะมาเดินเรื่องของ นิรโทษกรรม แต่ปรากฏว่าจะมาสอบถามเขาสอบถามหาอะไรล่ะครับ เนี่ย ต้องถามครับ พรรคประชาชนจะมาสอบถามอะไรครับ จะมาใช้โวหารอะไรผมถามหน่อย จะใช้โวหารอะไร มันหมดเวลาที่จะพูดกันแล้วครับมันหมดเวลาที่จะมา โชว์กลางในสภาผู้แทนราษฎรแล้วครับ คือวิธีการพูดมันก็ไม่ใช่วิธีการทำงานมันก็ไม่ใช่แหละครับ ตอนนี้เราต้องขับเคลื่อนครับ คือเรารอว่านายกรัฐมนตรีจะได้ทำงานต่อหรือไม่ ถ้าทำงานต่อได้ ก็ทำต่อไปครับ แต่ถ้าทำต่อไม่ได้แล้วครับ ผมว่านะครับรัฐบาลไม่ได้ นะ เสียหน้าหรอกครับ แต่คนที่เสียหน้าคนที่เสียโอกาสจริงๆคือประเทศไทยไง ธุรกิจรายได้ต่างๆที่เราจะทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขาย หรือ connection ที่มีอยู่ครับ ซึ่งปากถาเองเนี่ยอย่างนายกทักษิณเองเนี่ยครับไปพูด เราก็จะได้เห็นว่าแนวทางของ นายกทักษิณเองครับ พยายามที่จะกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจพื้นฐานครับไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวไม่ว่าจะเป็นโอท็อป โอท็อปเนี่ยในห้างนะครับ คนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆเขาไม่ทำหรอก โอท็อปก็เป็นพี่น้องประชาชนนี่แหละทำครับ กลุ่มแม่บ้านต่างๆตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆนี่ครับทำสินค้าโอท็อปออกมาครับถ้ารัฐบาลส่งเสริมถ้ารัฐบาลเนี่ยนำสินค้าโอท็อปไปสู่ตลาดโลกครับ มันก็ไปได้เท่านั้นเองครับ แต่นี่ฮะ อะไรก็ไม่เอาครับ พอเขาหยิบอะไรขึ้นมาก็มาเห่ามาหอนกันครับ สัญชาติหมาพวกนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่า มันใช้ไม่ได้ คือเราต้องมองว่าประโยชน์ของประเทศชาตินี่ต้องการอะไร ประเทศชาติตอนนี้ครับขาดอะไร คือเราเองเนี่ยขาดทุนหมุนเวียน ขาดทุนที่จะเอามาเงินเนี่ยที่จะเอามาหมุนในประเทศครับ ขาดสภาพคล่อง เราก็เห็นอยู่แล้วครับ แต่ฝ่ายค้านเองหรือฝ่ายค้านใหม่หรือเก่าเนี่ยครับกลับมาเล่นการเมืองโดยไม่ลืมหูลืมตาครับ แต่คนที่ลำบากจริงๆก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละ บอกไว้เลยครับ พี่น้องประชาชนตาดำๆนี่แหละครับ ตาสีตาสาชาวไร่ชาวนาเนี่ยครับลำบากครับ เพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่า พรรคเพื่อไทยเองหรือรัฐบาลชุดนี้เองครับเขาไม่มีเวลาที่จะมาเล่นแล้ว เขาต้องมีเวลาที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเท่านั้นครับ หนึ่งครับ กระตุ้นราคาสินค้าเกษตรให้มันดีขึ้นสองทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมันเป็นการบ้านที่ใหญ่หลวงมากครับที่รัฐบาลนี้ หรือผู้บริหารชุดนี้ครับต้องทำ พี่น้องอย่าคิดว่ามันเป็นโจทย์ง่ายๆนะครับ อย่าทำงานด้วยปากครับ อย่าเอานิสัยชั่วๆนิสัยเร็วๆเนี่ยมาพูดในสภาผู้แทนราษฎรผมบอกเลยครับ พี่น้องเขารู้หมดแหละ พี่น้องประชาชนเขารู้ว่าความลำบากของรัฐบาลนี้ ในการที่จะขยายงานในการที่จะทำนโยบายนโยบายต่างๆนี่ครับ มันยากครับ เพราะเหตุผลอะไร เพราะเหตุผลว่ามันมีคนปัดแข้งปัดขา มันไม่อยากให้รัฐบาลนี้เดินต่อไปได้ แต่รัฐบาลนี่ครับ มามาแล้วก็ไปครับ แต่พี่น้องประชาชนนี่ครับ จะ น่าจะนั่งกัดก้อนเกลือได้เหรอครับ มันไม่ไหวนะครับ เพราะความอดอยากของพี่น้องประชาชนเองเนี่ย เขาเองเนี่ย รอความหวังจากรัฐบาลนี้อยู่ครับ ปล่อยให้รัฐบาลเขาทำงานบ้าง ปล่อยให้รัฐบาลนี้บริหารงานบ้างครับ อย่าปัดแข้งปัดขากันนักเลยครับ ขอร้องเถอะครับนะฮะ อย่าเอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้านเมืองนักหนาครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนลำบาก สสในสภาผู้แทนราษฎรมีแต่นายทุนมีแต่คนมีเงินเดือนเป็นแสนครับ แต่พี่น้องประชาชนนะครับ จะได้เงินสักบาทสักเบี้ยครับ ขนาดจะได้เงินหมื่นยังมีคนค้านเลย ภาษาอะไรกับพวกมึงล่ะครับ พวกมึงกินข้าวฟรี นั่งเครื่องบินฟรี เดินทางฟรี พักโรงแรมฟรี รักษาพยาบาลฟรีครับ แต่พี่น้องประชาชนต้องควักกระเป๋ามาจ่ายทั้งหมดนะ เห็นใจเขาบ้างครับ อย่าปากดีอย่าเห่าอย่าหอนกันนักเลยครับ เห็นใจพี่น้องประชาชนเขาบ้าง เขาอยากได้รัฐบาลเขาก็เลือกตั้งมา พอเลือกตั้งมาแล้วครับ ก็เป็นกบเลือกนายอีก ไม่ใช่ว่าประชาชนเลือกนายนะครับ แต่พวกมึงในสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยครับ พยายามที่จะปั่น พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีกับคนทำงาน ก็ให้ศาลเขาตัดสินมาครับ ว่าจะเป็นยังไง เหตุการณ์แบบนี้แหละครับ คือ Entertainment Complex เขาก็รู้อยู่แล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมาเดินเรื่องสุดซอย เขาจะถอนออกครับ ถ้ามันมีปัญหาก็ถอนออกครับ ไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่เห็นด้วยเขาเห็นด้วย เขาอยากทำแต่ถ้ามันทำไม่ได้ เขาเรียกว่า มีการโอนอ่อนผ่อนตาม กระแสเป็นยังไง แรงต้านมันเป็นยังไง เขารู้อยู่ครับ มันเป็นประโยชน์ครับ มันเป็นประโยชน์ครับ ทำไมล่ะครับ ประเทศข้างบ้านเราอย่างฮุนเซนนี่ครับ บอกประเทศไทยจะตั้ง Entertainment Complex เลยตาเหลือกเลย มีปัญหาครับ เพราะว่าไปขัดผลประโยชน์เขาไง ไปแข่งผลประโยชน์เขาไม่ได้ขัดด้วย ไปแข่งผลประโยชน์ไปหาลูกไปตัดลูกค้าเขาครับ ก็ได้ฟาดงวงฟาดงาอยู่นี่ครับเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย พวกมึงไม่รู้หรือไง ตอนนี้เขาไล่จับอยู่เนี่ย ถ้ามันตั้งไม่ได้ก็ต้องไล่จับครับซกอานเองครับ ซึ่งเป็นมือขวาของฮุนเซนเองนี่ครับ ที่รัฐบาลเขาจับมาเนี่ย ที่เขาออกหมายเรียกเนี่ยครับ ออกหมายจับเนี่ย นั่นหมายความว่ารัฐบาลเขาทำงานจริงไง แต่ก็แปลกใจนะว่า ไม่ว่าจะเป็นกัญชายกเลิกกัญชาเข้าสู่ยาเสพติดอีกทีหนึ่งครับก็มีคนไปไปร้องครับ ไปจับบอลต่างๆนี่ก็มีคนไปร้องอีกครับหาว่ารัฐบาลกลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งพ่อมึงสินะ เพราะรัฐบาลเขาทำตามหน้าที่ เขาเห็นว่ามันมีบ่อน มันมีการพนันอยู่ตรงไหนครับเพราะว่ากฎหมายบ้านเราไม่ได้เปิดให้ใครตั้งบ่อนได้ทำเล่นการพนันโดยสุจริตที่ไหนล่ะครับมันไม่ใช่ครับ เพราะว่ากฎหมายบ้านเมืองเราเนี่ย มันบังคับอยู่แล้ว แล้วอย่างนี้ รัฐบาลทำผิดเหรอครับ ถามกันอย่างนี้ครับ รัฐบาลทำผิดเหรอ รัฐบาลเขาทำตามหน้าที่ เขาไม่ได้ทำผิดอะไรครับเขามีหน้าที่ป้องกัน ปราบปรามเรื่องแบบนี้ แล้วก็ออกมาเห่าหอนกันครับเหมือนเขาทำผิด อะไรใหญ่โตนักหนาครับ นี่แหละครับเขาบอกว่า เวลาอยู่ร่วมรัฐบาลก็ไม่ทำอะไร เวลาออกไปแล้วครับ ออกไปเห่าไปหอนรู้ทุกเรื่อง สารพัดที่บอกว่าเรื่องนั้นก็ไม่ดีเรื่องนี้ก็ไม่ดีครับเออทำไมรัฐบาลไม่ทำ เขาทำอยู่นี่ไง ปราบบอลปราบยาเสพติด นะ แล้วก็จัดระเบียบสังคมอยู่ตรงตอนนี้ครับ ทีแรกเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้พวกการพนันต่างๆเนี่ยครับมันน่าจะอยู่นอกเขตประเทศไทยครับ แต่ปรากฏว่า หลังจากหลังจากการเขาเข้าค้นเนี่ยครับสิบเก้าที่เนี่ย เราได้เห็นเลยว่าการพนันเนี่ยครับมันเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครแล้วครับ มันมาทำลายเศรษฐกิจมันมาทำลายนะครับเงินที่อยู่บนลงล่างครับเป็นเงินสีเทาทั้งหมดแล้ว แล้วอย่างนี้ครับรัฐบาลทำผิดเหรอ หน่วยงานราชการต่างๆนี่ครับเขาไม่ได้ทำตามหน้าที่เขาด้วยครับ เขาทำตามหน้าที่ครับแต่พวกมึงนี่ครับ กลับมาเห่าหอนเหมือนหมาครับ เห็นเขาทำงานเห็นเขามีผลงานแล้วอิจฉาตาร้อนเขาหรือไง ต้องถามกลับไปอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเขาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เขาไม่ได้มาทำลายประเทศชาติครับ ปราบบอล ปราบยาเสพติด จัดระเบียบสังคม อันไหนที่ไม่ชอบอันไหนที่มันไม่ถูกกฎหมายครับ เขาผิดอะไรครับ ผิดก็ไปฟ้องเขานั่นครับ อย่ามาฟ้องต่อหน้าสื่ออย่ามาฟ้องสังคมครับ สังคมในบางทีเขาไม่รู้หรอกครับเขารู้ตามกระแสเขาฟังกระแสแล้วบอกว่าคิดว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิดครับ ฉะนั้นแล้วครับประเด็นแบบนี้ครับ ที่ช่องผมออกมาพูดบ่อยๆครับใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะครับแต่เหตุผลของผมก็คืออยากให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ จะเลือกอะไรนักหนาล่ะครับรัฐบาล จะเลือกแบบไหนครับ รัฐบาลนี้เข้ามาจากเสียงพี่น้องประชาชน เกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร พอเขาได้เป็น รัฐบาลแล้วครับก็บอกว่าไม่ชอบธรรม ตกลงนี่ครับ คุณไม่ได้ ปกครองในระบบประชาธิปไตยหรือไง ปกครองกฎหมู่ อยู่เหนือกฎหมายหรือไง ผมถามหน่อยครับ ถ้าแบบนี้ครับจะมีเลือกตั้งไปทำไมล่ะครับ ก็พวกคุณจัดตั้งรัฐบาลมาเองเลยก็ได้ พวกคุณชอบอย่างนี้จะเอาแบบนี้ ฉะนั้นแล้วครับ เหตุการณ์แบบนี้แหละที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย เหตุการณ์แบบนี้แหละครับที่มันทำให้บ้านเมืองนี่ครับเราตกต่ำอยู่อย่างนี้ครับมันก็มีพวกฝ่ายค้าน ที่คอยเห่าที่คอยกัดรัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ ทั้งทั้งที่เขารีบจะทำงานครับเพื่อทนุบำรุงความสุขให้กับพี่น้องประชาชน แต่แล้วครับมันก็มีขบวนการแบบนี้ครับพยายามที่จะล้มล้างพยายามที่จะ ทำให้รัฐบาลนี้ครับ ได้หมด สภาพไปในการบริหารประเทศชาติ ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องประชาชนครับ ดูว่าพวกนี้ จะออกลวดลายอะไรนะครับจะวาดลวดลายอะไรครับ จะเอาเรื่องอะไรมาตีกับรัฐบาลชุดนี้อีกครับ แต่ก่อนนี้ครับ บอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันไปสมประโยชน์กันครับ ผมเห็นประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนั่งอยู่ที่อมรินทร์ บอกว่าถ้าขุดฝั่งไทยเนี่ยไทยจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขมรจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขุดฝั่งเขมรเนี่ยครับเขมรจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือจากปากประวิตรวงษ์สุวรรณกับพวกมึงไปดูฮะ ไอ้สลิมคอเหลือง นะฮะ หรือพวกกปปสเดิมครับพวกนกหวีดเดิม ที่เคยกล่าวอ้างมานะครับ คือความจริงมันก็คือความจริงแหละครับ นายกรัฐมนตรีเองก็ก็ไม่มีสิทธิ์ครับที่จะไปเซ็น นะครับ เซ็นบอกยกตรงนั้นยกตรงนี้ให้กับกัมพูชาครับ ความขัดแย้งครั้งนี้ ผมก็รู้นะครับว่าเกิดจากการนะครับ คุณเซ็นขออะไรแล้วมันไม่ได้ คุณเซ็นขออย่างที่ต้องการแล้วมันไม่ได้ครับถึงได้ฟาดงวงฟาดงาอยู่อย่างนี้ นะครับ มันก็ยังไม่หยุดนะครับ เรื่องนินทาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลนี้ครับมันก็ยังดำเนินการต่อไป ฉะนั้นแล้วครับ พวกเราคอยดูไว้ว่าประเด็นใหม่ๆที่มันจะออกมาพูดกันมันจะเอาประเด็นอะไรมาว่ารัฐบาลอีกครับ คือพวกนี้มันจิตไม่ว่างต้องบอกจิตไม่ว่าง พยายามที่จะ แคะพยายามที่จะหาประเด็นต่างๆครับมาพูดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราประชาชนเนี่ยครับเห็นแล้วเหม็นเบื่อต้องบอกเหม็นเบื่อนะพวกนี้นะ นะไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับมันได้ครับเพราะว่า มันไม่อยากให้บ้านเมืองของเราเนี่ยสงบเรียบร้อยไง มันไม่เห็นแก่พี่น้องประชาชนหรอกครับมันเห็นแก่ว่าตัวเองจะได้อะไร จากการชุมนุมจากการที่รวมกลุ่มครับมาต่อรองอำนาจกับผู้มีอำนาจในประเทศชาติแค่นั้นเองครับ ม็อบผมก็เคยทำการนำม็อบต่างๆเนี่ยผมก็รู้ แต่ถ้าม็อบมีอุดมการณ์ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่นี่ครับ ม็อบมีอุดมกูอย่างเดียว นะอย่างที่เห็นครับ พอผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็ทะเลาะเบาะแว้งกันครับ นะ ตอนนี้ขย่ำใหญ่เลยขย่ำลูกพี่ขย่ำท่อน้ำเลี้ยงกันครับไม่ว่าลูกพี่ลูกน้องครับ เอาไม่เคยพอครับ ได้ไม่เคยพอ คือจะรีดจะไถเขาอยู่ตลอดเวลา มันไปไม่ได้หรอกครับประชาชนเขาไม่เอาประชาชนเขารู้อยู่แล้วครับ แล้วพวกนี้ครับ มันจะตายอย่างหมาข้างถนนแน่นอนครับมันไม่มีใครเอาด้วย เพราะว่าสังคมเขาเรียนรู้แล้วเขารับรู้แล้วว่า ในอนาคตก็ยิ่งหายากครับมวลชนที่จะไปเดินท้องถนนนะครับ ปล่อยมันครับ ปล่อยมันตายแบบเหี่ยวแห้งปล่อยมันตาย ให้มันตายในกลุ่มของมันเองนั่นแหละครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ